สวัสดีครับวันนี้อยากจะมาหนุนใจพี่น้องนะครับให้เป็นผู้รับใช้ที่เกิดผลที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะครับอยากให้พี่น้องตั้งใจฟังดีๆนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนที่ฟังคำสอนเนี่ยรักพระเจ้าของท่านรักพระเยซูและรักพระวิญญาณบริสุทธิ์และท่านอยากจะเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตในโลกนี้ที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าและเกิดผลในชีวิตนะครับผมอยากจะหนุนใจนะครับเราอยู่ในร่างกายนี้ซึ่งเป็นร่างกายแห่งเนื้อหนังแล้วเราถูกทดลองเรามีสิ่งที่มาดึงความสนใจเราไปในที่ต่างๆเราจะถูกทดลองให้อยากที่จะมีเงินมากขึ้นเราจะถูกทดลองให้อยากจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วเราอยากจะเห็นผลทันทีว่าเราทำอะไรจะเกิดผลภายใน24ชั่วโมงหรือภายใน3วันแต่พี่น้องครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือเรามี ลักษณะชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัยและลักษณะชีวิตอันหนึ่งที่พระเจ้าพอพระทัยก็คือเราเป็นผู้ที่สัตย์ซื่อแม้ในสิ่งเล็กน้อยไปจนถึงที่สุดถึงวันสุดท้ายแม้ว่าจะนานเท่าไหร่ ถ้ายังไม่ถึงเวลาของพระเจ้าเราก็ยังอดทนรอด้วยความสัตย์ซื่อไปเรื่อยๆพระคัมภีร์ได้พูดเรื่องนี้ว่าเรื่องความสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยเป็นสิ่งที่สำคัญมากในสายพระเนตรของพระเจ้าผมอยากจะอ่านหนังสือลูกาบทที่19ข้อ11ถึง26ให้ฟังนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าขณะที่ประชาชนกำลังฟังสิ่งเหล่านี้พระองค์ก็ตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟังต่อไปอีกเพราะพระองค์กำลังเสด็จมาใกล้ กรุงเยรูซาเล็มและเพราะเหตุที่พวกเขาคิดว่าแผ่นดินของพระเจ้ากำลังจะปรากฏในไม่ช้านี้พวกเขาคิดว่าอีกไม่นานพระเจ้าจะมาครองโลกพระองค์ตรัสว่ามีเจ้านายองค์หนึ่งกำลังจะเดินทางไปเมืองไกลเพื่อรับเอาอำนาจมาครองแผ่นดินนั้นแล้วจะกลับมาอีกท่านจึงเรียกทาสของท่าน10คนมามอบเงินไว้กับพวกเขา10มีนาแล้วสั่งว่าจง เอาไปค้าขายจนกว่าเราจะกลับมาแต่ชาวเมืองเกลียดชังท่านผู้นั้นจึงส่งทูตตามหลังไปเพื่อทูลว่าเราไม่ต้องการให้ท่านผู้นี้มาปกครอง เมื่อท่านได้รับอำนาจครอบครองแผ่นดินกลับมาแล้วท่านจึงเรียกพวกทาสที่ท่านให้เงินไว้นั้นมาเพื่อจะดูว่าพวกเขาค้าขายได้กำไรเท่าไหร่ คนแรกบอกว่าท่านเจ้าข้าเงิน1มีนาของท่านได้กำไรมา อีก10มีนา ท่านจึงพูดกับเขาว่าดีมากเจ้าเป็นทาสที่ดีเพราะเจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยเจ้าจงมีอำนาจครอบครอง10เมืองเถิด คนที่สองมาบอกว่าท่านเจ้าข้าเงิน1มีนาของท่านได้กำไรมาอีก5มีนาท่านจึงพูดกับเขาเหมือนกันว่าเจ้าจงครอบครอง5เมืองเถิดอีกคนหนึ่งมาบอกว่าท่านเจ้าข้า นี่เงิน1มีนาของท่านข้าพเจ้าเอามันห่อผ้าเก็บไว้ เพราะข้าพเจ้ากลัวท่าน เนื่องจากท่านเป็นคนเข้มงวด ท่านเก็บผลที่ท่านไม่ได้ลงแรงและเกี่ยวสิ่งที่ท่านไม่ได้หว่าน ท่านจึงตอบเขาว่าไอ้ขี้ข้าชั่วช้าเราจะพิพากษาเจ้าด้วยคำพูดของเจ้าเองเจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่าเราเป็นคนเข้มงวด เก็บผลที่เราไม่ได้ลงแรงและเกี่ยวสิ่งที่ไม่ได้หว่าน แล้วทำไมเจ้าถึงไม่ฝากเงินของเราไว้ในธนาคารเมื่อเรามาจะได้รับเงินของเราพร้อมกับดอกเบี้ยด้วย แล้วท่านสั่งคนที่ยืนอยู่ที่นั่นว่าจงเอาเงิน1มีนาจากเขาไปให้กับคนที่มี10มีนา แล้วพวกเขาพูดว่าท่านเจ้าข้าเขามี10มีนาแล้ว เราบอกพวกเจ้าว่าทุกคนที่มีอยู่แล้วจะได้รับเพิ่มขึ้นแต่คนที่ไม่มีแม้แต่สิ่งที่เขามีอยู่นั้นก็จะต้องเอาไปจากเขา พี่น้องครับ คำอุปมาอุปไมยนี้เป็นเรื่องว่าพระเยซูจะเสด็จกลับไป ตอนที่พระองค์พูดกับพวกสาวก พระองค์จะเสด็จกลับไป หาพระบิดาและในที่สุดพระองค์จะเสด็จกลับมาครอบครองโลกนี้ และพระองค์ก็ฝากให้พวกเราดูแลธุรกิจการงานของพระเจ้าพระองค์ประทานเวลาความสามารถของประทานฝ่ายพระวิญญาณเงินทองทรัพย์สมบัติสิ่งของ อะไรต่างๆให้แก่เรา คำถามก็คือว่าเราจะสัตย์ซื่อในการใช้สิ่งเหล่านั้นที่พระองค์ฝากให้กับเราในการสร้างอาณาจักรของพระองค์หรือเปล่า คุณลักษณะอันที่สำคัญมากของผู้รับใช้ก็คือสัตย์ซื่อแม้ในสิ่งเล็กน้อยผมจำได้ว่าตอนมารับเชื่อพระเจ้าใหม่ๆและย้ายไปอยู่จันทบุรีที่คริสตจักร ชีวิตใหม่ของคณะแบปทิสต์ผม ค้นพบว่าผมมีของประทานในการสอนอยู่บ้างไม่มากนักแต่ผมก็สัตย์ซื่อในการสอนพระคัมภีร์ทุกวันอาทิตย์เตรียมสอนเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าศึกษาพระคัมภีร์เอาจริงเอาจังมีสมาชิกอยู่ในโบสถ์ประมาณ20คนก็สอนอย่างสัตย์ซื่อ แล้วก็ตามอาจารย์ที่เป็นมิชชันนารีไปที่ต่างๆรับใช้ไปกวาดพื้นเก็บเก้าอี้ช่วยเปิดประตูคริสตจักรทำทุกอย่างอย่างสัตย์ซื่อเล็กๆน้อยๆและในที่สุด ผมก็ย้ายมาอเมริกาพระเจ้าก็ทรงเพิ่มเติมให้ผมในที่สุดก็เปิดโบสถ์และเป็นศิษยาภิบาลอาวุโส แล้วพระเจ้าก็เพิ่มให้เพิ่มให้มีการเจิมสูงขึ้นมีการสอนได้มากขึ้นเข้าใจพระคัมภีร์มากขึ้นพระเจ้าสอนพระเจ้าเพิ่มเพราะผมสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กๆน้อยๆบางทีนะครับพี่น้องเราทำในสิ่งที่คนมองไม่เห็นเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่เห็นมีคุณค่าอะไรเรานั่งอยู่หลังฉากไม่มีใครรู้เรื่องแต่ว่าถ้าพี่น้องสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยเหล่านั้นเช่นอาจจะเป็นคนที่ใช้แผ่นไซหรือเป็นคนที่ เป็นคนเตรียมถาด ศีลมหาสนิทหรือทำอะไรก็ตามนะครับที่เป็นสิ่งเล็กน้อยถ้าพี่น้องสัตย์ซื่อพระเจ้าจะทรงเห็นความสัตย์ซื่อและจะทรงประทานของประทานให้มากขึ้นถ้าพี่น้องเป็นคนที่ทำงานในบริษัทของท่าน ที่ท่านเป็น ลูกจ้างนะครับและท่านสัตย์ซื่อกับเจ้านายในที่สุดเจ้านายจะเห็นความสัตย์ซื่อและพระเจ้าจะทรงโปรดให้ท่านได้รับโปรโมชั่นหรือการเลื่อนขั้นตอนผมย้ายมาอเมริกาใหม่ๆผมไม่ได้รับเงินเดือนนะครับ เจ้านายให้ผมทำงานฟรีเพราะเป็นชาวต่างชาติแต่ผมสัตย์ซื่อในการเข็นรถคนไข้ ดูแลคนไข้ทำประวัติคนไข้ไปผ่าตัดตอนกลางคืนไปช่วยเจ้านายสัตย์ซื่อทุกอย่างและในที่สุดนะครับ พระเจ้าทำการอัศจรรย์นะครับให้ผมได้ไปอยู่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกและเริ่มได้เงินเดือน แล้วก็ในที่สุดถูกเลื่อนขั้นให้เป็นหัวหน้าของทั้งแผนกเลยภายในปีเดียวเห็นไหมครับพี่น้องผมสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยพระเจ้าก็ทรงให้ผมได้เลื่อนขั้นพี่น้องครับอยากหนุนใจพี่น้อง ดูสิครับโยชูวาสัตย์ซื่อในการรับใช้โมเสสในที่สุดพระเจ้าก็ให้เขาได้มาเป็นหัวหน้าชาวอิสราเอล ดูสิครับเอลิชาสัตย์ซื่อในการยกกระเป๋าล้างถ้วยล้างชามดูแลเอลียาในที่สุดพระเจ้าให้การเจิมแก่เขา2 เท่าของเอลียา ดูสิครับ ผู้ที่สัตย์ซื่อทั้งหลายในพระคัมภีร์พระเจ้าทรงให้พวกเขาได้รับการเลื่อนขั้นทั้งนั้นโยเซฟสัตย์ซื่อเล็กสิ่งเล็กน้อยในการเป็นทาสให้โปติฟาในที่สุดเขาได้รับการเลื่อนขั้นให้ไปเป็นนายกรัฐมนตรีในประเทศอียิปต์ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ สิ่งเล็กน้อยที่ท่านทำอยู่อย่าคิดว่าเป็นสิ่งเล็กน้อย คิดว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ท่านทำทุกอย่างที่ท่านทำให้กับพระเจ้าเป็นเรื่องใหญ่ทั้งนั้นนะครับ จำได้ไหมครับฟิลิปเป็นคนแจกอาหารที่โต๊ะในคริสตจักรในกรุงเยรูซาเล็มตอนหลังพระเจ้าเลื่อนให้เขาเป็นนักประกาศ evangelist แมทธิวบทที่25ข้อ14ถึง23บอกว่าเพราะว่าเหมือนอย่างชายคนนั้น คนหนึ่งที่กำลังจะออก เดินทางเขาจึงเรียกบ่าวทั้งหลายของตนมาและฝากทรัพย์สิ่งของของตนกับพวกเขาไว้ คนหนึ่งท่านให้5ตาลันคนหนึ่ง2ตาลันและอีกคนหนึ่ง1ตาลันเดียวตามความสามารถของแต่ละคนแล้วท่านก็ไปคนที่รับ5ตาลันก็ไปทันทีเอาเงินนั้นไปค้าขายได้กำไรอีก5ตาลัน คนที่ได้รับ2ตาลันก็ได้กำไรอีก2ตาลันเหมือนกันแต่คนที่รับตาลันเดียวนั้นออกไปขุดหลุมซ่อนเงินของนายไว้หลังจากผ่านไปเป็นเวลานานนายของบ่าวทั้งหลายก็กลับมาก็คือพระเยซูเสด็จกลับมา คิดบัญชีกับพวกเขาพระองค์จะกลับมา แล้วก็นั่งบนบัลลังก์ตัดสินพวกเราว่าเราทำอะไรกับของประทานที่พระเจ้าให้กับเราเงินที่พระเจ้าให้กับเราเวลาที่พระองค์ให้กับเราพระองค์คิดบัญชีกับพวกเขาคนที่ได้รับ5ตะลันก็เอาเงินกำไรอีก5ตะลันมาชี้แจงว่านายเจ้าข้าท่านมอบเงิน5ตะลันไว้กับข้าพเจ้านี่แน่ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีก5ตะลัน นายจึงตอบว่าดีแล้วเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย พี่น้องพูดสิครับซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมาก เจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด คนที่ได้รับ2ตะลันมาชี้แจงด้วยว่า นายเจ้าข้าท่านมอบเงิน2ตะลันไว้กับข้าพเจ้า นี่แน่ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีก2ตะลันนายจึงตอบว่าดีแล้วเจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยเราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมากเจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด เห็นไหมครับพี่น้องถ้าเรามีอะไรที่เรามีอยู่จำนวนเล็กน้อยเราซื่อสัตย์ในการใช้เหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นให้เป็นผลประโยชน์แก่อาณาจักรของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงในที่สุดให้เรามากขึ้นเคล็ดลับอันหนึ่งถ้าท่านอยากจะมีการเจิมสูงขึ้นมีการทรงสถิตสูงขึ้น ท่านจะต้องสัตย์ซื่อในการใช้การเจิมที่ท่านมีอย่าง ซื่อสัตย์ด้วยความรักด้วยความเชื่อและในที่สุดพระเจ้าจะค่อยๆเพิ่มให้แก่ท่านมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆถ้าท่านมีของประทานในการรักษาโรคใช้อย่างซื่อสัตย์อย่าใช้ของประทานในการไปทำมาหากินไปเอาเปรียบเอารัดคนทำให้พระเจ้าเสียชื่อซื่อสัตย์ รักพระเจ้าเป็นประโยชน์แก่อาณาจักรของพระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้าจะเพิ่มการเจิมในการรักษาโรคและเพิ่มการเจิมเรื่องอื่นๆของประทานเรื่องอื่นๆให้แก่ท่านมากขึ้น ถ้าพี่น้องเริ่มมาคริสตจักรมาเป็นปฏิคมท่านก็ซื่อสัตย์ในการเป็นปฏิคมจนกระทั่งพระเจ้าเปลี่ยนตำแหน่งของท่านไปทำงานด้านอื่นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามในสายตาของมนุษย์อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ในสายตาของพระเจ้าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ท่านทำแต่ว่าความซื่อสัตย์ของท่าน และท่านไม่ยอมเลิกลาท่านไม่ยอมให้เงินมาดึงท่านไปท่านไม่ยอมให้มนุษย์มาดึงท่านไปให้ผู้ชายมาดึงท่านไปท่านไม่ยอมให้ตำแหน่งชื่อเสียงโอ้ย้ายโบสถ์ดีกว่าเขาไม่แต่งตั้งฉันให้เป็นนักเทศน์ฉันอยู่โบสถ์นี้มานานแล้วทำไมเขาไม่แต่งตั้งฉันแต่ถ้าพระเจ้าเรียกให้ท่านอยู่นั่นแม้ว่าท่านจะยังต้องเป็นปฏิคมอยู่ท่านก็ซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อยเหล่านั้นต่อไป อย่า รีบร้อนอย่าเป็นม้าพยศวิ่งหนีไปวิ่งไปที่อื่นนะครับพี่น้องให้เราเป็นทาสที่สัตย์ซื่อของพระเจ้าเป็นเหมือนนกอินทรีที่บินไปด้วยความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า และดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าจริงๆนะครับอยากหนุนใจพี่น้องนะครับอย่าใจร้อนอย่าให้โลกดึงไปอย่าให้มนุษย์ดึงไปจงมองที่พระเจ้าและซื่อสัตย์ในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ท่านทำ และพระเจ้าจะทรงมีรางวัลให้แก่ท่านมากมายในสวรรค์ แม้ว่างานของท่านอาจจะเล็กน้อยในสายตามนุษย์แต่ถ้าท่านซื่อสัตย์ท่านจะมีรางวัลมากมายในสวรรค์และในที่สุดพระเจ้าจะทรง ให้การ เลื่อนขั้นแก่ท่านประทานของดีให้แก่ท่านมากขึ้นนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนที่ฟังคำสอนนี้เป็นทาสที่ซื่อสัตย์ของพระเยซูนะครับและเชื่อว่า วันหนึ่งพี่น้องจะยืนอยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์และพระองค์จะบอกว่าดีมากเจ้าเป็นทาสที่ซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อยเราจะมอบอำนาจมอบสิ่งดีรางวัลมากมายในสวรรค์ให้แก่เจ้า ผมเชื่อว่าพี่น้องจะเป็นคนคนนั้นที่วันนั้นเจอพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงยิ้มและทรงพอพระทัยชีวิตของพี่น้องนะครับขอบคุณนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับรักพี่น้องนะครับอยากเห็นพี่น้องเกิดผลและเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คำสอนได้จบลงแล้วนะครับ หวังว่าพี่น้องทุกท่านได้ตั้งใจและจดสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสกับท่านผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ พบกันในคำสอนหน้านะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่าน ขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผล ลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน